ขอความผาสุขความสวัสดีความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้รายการอภิธรรมนำสุขก็ได้มาพบกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตามปกติเช่นเคย ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันเวลาล่วงลับมิกลับหลัง ยืนเดินนั่งเกิดดับเสื่อมสลาย อายุคนลดถอยน้อยตามวัย มีสิ่งใดเป็นประโยชน์โปรดรีบทำ ถ้าเราไม่รีบไม่เร่งนะญาติโยมชีวิตของเราประเดี๋ยววันหนึ่งข้างหน้า เราก็ต้องถึงจุดจบคือความตาย ความตายนี้เป็นสัจธรรมพระจะพูดหรือไม่พูด ท่านบอกว่าเป็นของเก่าทุกคนเกิดมาแล้วต้องบ่ายหน้าไปสู่ความตาย ความตายนั้นมันติดตามเราทุกขณะทุกย่างก้าว ความตายท่านบอกว่าเป็นของเล็กน้อยนิดหน่อย สืบเนื่องด้วยลมหายใจ หายใจเข้าก็คือได้ หายใจออกก็คือตาย ความตายมันจะติดตามเราไปทุกขณะแขวนไว้ที่ปลายโพรงจมูกเท่านั้น ถ้าเรามีชีวิตเป็นอยู่โดยที่เราไม่ได้สร้างคุณงามความดี ท่านบอกพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเหมือนคนตายแล้วนะ คนที่สนุกสนานเพลิดเพลินเที่ยวกินดื่ม แม้จะมีอายุยืนยาวแต่ถ้าไม่ได้สร้างคุณงามความดีคนประเภทนี้พระพุทธเจ้าตรัสว่าปมาโทมัจจุโนปทัง ความประมาทนี้เป็นทางแห่งความตายคือจิตใจของเขาได้ตายจากทานตายจากศีลตายจากภาวนา แม้จะมีชีวิตเป็นอยู่ก็มีแต่สักว่าลมหายใจเข้าออกเท่านั้น ไม่ต่างอะไรกับคนที่ตายนอนอยู่ในโลงท่านว่าอย่างนั้น คนตายนอนอยู่ในโลงให้ทานรักษาศีลเจริญทาภาวนาไม่ได้ฉันใด ชีวิตของบุคคลผู้เป็นอยู่อยู่ด้วยความประมาทก็ไม่แตกต่างอะไรกัน แต่ตรงกันข้ามบุคคลที่ไม่ประมาทแม้จะโรคภัยเบียดเบียน เจ็บออดออดแอดแอดป่วยไข้ใกล้จะดับจิตหรือเป็นปกติยากจน แต่บุคคลคนนั้นนึกถึงชีวิตที่เราเกิดมายากจนนึกถึงชีวิตที่เราเจ็บไข้ได้ป่วย นึกถึงชีวิตถึงการเวลาใกล้จะดับจิตว่าเราจะเอาอะไรเป็นที่พึ่ง แม้จะยากจนแต่เขาไม่ได้จนความดีบางคนร่ำรวยแต่ไม่ประมาทในบุญได้กัลยาณมิตรดี ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา คนประเภทนี้ ท่านเรียกว่าเป็นคนไม่ประมาท คนไม่ประมาทเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสว่าอัปปมาโทอมตังปะทัง ความไม่ประมาทนี่เป็นทางแห่งความไม่ตาย คือจิตใจของเขาไม่ได้ตายจากทานไม่ได้ตายจากศีล ไม่ได้ตายจากภาวนา คนที่สร้างคุณงามความดีเขาเรียกคนเตรียมพร้อมคนมีที่พึ่ง เพราะฉะนั้นเรามาสร้างความดีสร้างที่พึ่งกัน โบราณถ้าบอกว่าจนเงินจนทองมันหาแทนทดแทนได้นะเงินทองสูญไปหาใหม่มาทดแทนได้ แต่ชีวิตของเราที่มันสูญไปกับกาลเวลาที่เราไม่ได้สร้างความดีเนี่ยมันเรียกร้องคืนไม่ได้นะหามาแทนไม่ได้ด้วย เพราะฉะนั้นนึกถึงอย่างนี้จะทำให้เราเตรียมพร้อม พอพูดถึงความตายในญาติโยมมันเหมือนกับว่าเรามันใกล้เต็มทีแล้ว อายุกึ่งแล้วนะถ้าอายุเจ็ดสิบห้าสิบเนี่ยใกล้แล้วครึ่งแล้ว เราจะประมาทไม่ได้ เรามีโอกาสเราควรจะได้ให้ทานอย่าประมาทกันนะแม้ทานกุศลมันเป็นกุศลชั้นต้น เราก็ไม่ควรประมาทให้ทาน ทานพระนอกบ้านได้แก่พระสงฆ์องค์เณรพระในบ้านได้แก่คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณย่าคุณยายถามท่านบ้างนะญาติโยมนะผู้เป็นลูกเป็นหลาน คุณแม่ครับอยากจะทานอะไรครับโอ้ยมันเป็นยาหอมนะลูกนะ คุณแม่ขาอยากจะทานอะไรมันชื่นใจนะญาติโยมลูกลูกหลานหลานมาเอาใจ ผู้เฒ่าผู้แก่ได้ยินเสียงลูกเสียงหลาน ไม่ใช่ว่าพ่อแม่กินไม่ได้นอนอ้าปากอยู่ในโรงพยาบาลจึงจะซื้ออะไรไปมันมันไม่เข้าท่า เราต้องถามท่านเอาใจใส่ท่าน เลี้ยงดูปูเสื่อสิ่งเหล่านี้ท่านเรียกว่าเป็นการทำความเข้าใจถูก ทำความเข้าใจถูก ทำบุญไว้พร้อมเรียกว่าเตรียมตัวพร้อมยังไงเรียกว่าเป็นผู้ไม่ประมาทมีสติระลึกเนี่ย อาตมาได้นำเรื่องตัวสติมาเป็นตัวเครื่องระลึก และตัวสตินี้ มันก็เป็นสติสามัญ กับสติปัฏฐานสติสามัญเช่นเรามีสติทำมาหาเลี้ยงชีพไม่หลงไม่ลืม ระลึกถึงคุณพ่อระลึกถึงคุณแม่ระลึกถึงครูบาอาจารย์ระลึกนึกถึงการงานที่ตนกระทำระลึกถึงกิจที่กระทำคำที่จะพูดเรื่องที่จะคิดว่าวันนี้เราจะทำอะไรอันนี้เขาเรียกว่าสติสามัญ เป็นบุญไหมเป็นเป็นกุศลแต่เป็นกุศลสามัญ แต่ว่าสติที่เป็นไปเพื่อความดับทุกข์ต้องเป็นสติเป็นไปเพื่อสติปัฏฐาน สติปัฏฐานแปลว่าฐานของสติหรือที่ตั้งของสติหรืออารมณ์ของสตินั่นแหละคำว่าฐานศัพท์นั้นแปลว่าอารมณ์ก็ได้แปลว่าที่ตั้งก็ได้ แปลว่าอารมณ์ก็ได้ที่ตั้งก็ได้เป็นฐานที่ตั้งของสติท่านเรียกว่าสติปัฏฐาน สติคือความระลึกตัวเดียวแต่มีอารมณ์ที่ตั้งอยู่ถึงสี่อย่าง มีกายอย่างร่างกายของเราตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้า ร่างกายทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่ากาย กายเป็นที่ตั้งเป็นอารมณ์ของสติแม้ลมหายใจก็ชื่อว่ากาย ลมหายใจนี่แหละญาติโยมชื่อว่ากาย เรียกว่ากายสังขาร เพราะลมหายใจนี้มันปรุงแต่งกาย ถ้าลมดับเมื่อใดใครก็ตามต้องเรียกว่าตายทั้งนั้นไม่เหลือสักคนหรอก เพราะฉะนั้นลมหายใจก็ชื่อว่ากายสังขารด้วย เนี่ยเรื่องกายเป็นอารมณ์ของสติสองเวทนาความสุขก็เป็นอารมณ์ของสติความทุกข์ก็เป็นอารมณ์ของสติ เฉยๆก็เป็นอารมณ์ของสติเนี่ยเวทนาเป็นอารมณ์เป็นฐานที่ตั้งของสติ ไม่ใช่เรานะ กายก็ไม่ใช่เรา สุขทุกข์อุเบกขาสุขเวทนาสบายทุกขเวทนาไม่สบายอุเบกขาเวทนาเฉยๆก็ไม่ใช่ตัวเรามันเป็นเวทนา ความรู้สึกนึกคิดทางด้านจิตใจความโลภบ้างความโกรธบ้างความหลงบ้างความโลภนั้นเป็นจิตความโกรธเป็นจิตความหลงเป็นจิต ความฟุ้งซ่านเป็นจิตความรำคาญเป็นจิต จิตตั้งมั่นเป็นจิต จิตสงบก็รู้จิตไม่สงบก็รู้จิตฟุ้งก็รู้จิตไม่ฟุ้งก็รู้จิตหลงก็รู้ จิตไม่หลงก็รู้นะจิตหลงยังไงญาติโยม อ้าวจิตหลงว่าโอ้เรานึกว่าเรานั่งแน่มันไปสำคัญผิดนะนะ ไปหลงนั่งว่าเป็นเราไปหลงเดินว่าเป็นเราเนี่ยว่าเราเดิน ความหลงไปยึดผิดนั่นเองที่เดินคือกายไม่ใช่เราไปไปหลงความหลงอันเนี้ยเขาเรียกว่า คือการขาดสตินั่นเอง ไปหลงว่าเรายืนเราเดินเรานั่งเรานอน พอสติเกิดรู้ทางโอ้นี่หลงนั่น ความหลงเกิดก็รู้หลงว่ากายเป็นเรา บางทีทานอาหารอร่อยแม่อร่อยจริง พอสติมาปัญญาเกิดอ้าวหลงอีกแล้วหลงว่าเราชอบ จริงๆล่ะรสอาหารเราพอใจมันเป็นโลภะแต่เราไปพอใจบอกว่าเป็นเราพอใจ เนี่ยคือความหลง ความหลงคือความไม่รู้ตามความเป็นจริง ตัวจิตเนี่ยเป็นฐานฐานตัวนี้แปลว่าอารมณ์นะญาติโยมนะเป็นที่ตั้งก็ได้เป็นอารมณ์ก็ได้ของสติท่านเรียกว่า จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานสติเป็นเอาจิตเป็นที่ตั้งเป็นอารมณ์ให้เกิดสติ และข้อที่สี่เขาเรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานสติไปเอาธรรมเอารูปเอานามเนี่ยรวมทั้งรูปทั้งนามคลุกเคล้ากันไป มันเป็นอารมณ์ของสติ เพราะฉะนั้นการเจริญสติสติตัวนี้มีการไม่หลงลืมเป็นลักษณะเกิดขึ้นขณะใด มันก็มีการระลึกรู้เนี่ยเป็นลักษณะเป็นเครื่องหมายนี้เป็นตัวสติ อ้าวถ้าคนมีสติก็คือไม่หลงลืมแล้วคนหลงลืมอ้าวก็คือไม่มีสตินะ และสติเป็นอัตตาหรือเป็นอนัตตา ต้องต้องฟังนะญาติโยมนะสตินี้เป็นอัตตาหรือเป็นอนัตตาสตินี้บังคับบัญชาได้ไหม สตินี้บังคับบัญชาไม่ได้ มันเป็นอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ เพราะฉะนั้นสติจึงเป็นตัวอนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน บังคับไม่ได้ด้วย อย่าอย่าหลงนะมันมันไม่ฟังเราหรอกญาติโยม ประเดี๋ยวว่าจะเดินไปข้างหน้าจะเอาของไปด้วยไปจริงๆไปแต่ตัวเปล่าไม่ได้เอาอะไรไปเลยลืม ความหลงลืมสติเกิดขึ้นนั่นแหละมันเป็นอนัตตา พอสติเกิดอ้าวลืมอีกแล้วนะ นี่คือสติมันก็เป็นอนัตตา เห็นธรรมะแม้ตัวสติก็เป็นอารมณ์ของสติ โอ้หลงลืม มีความไม่ระลึกรู้เป็นกิจ แต่ว่าสตินะมีการไม่หลงลืมเป็นกิจสติอันเป็นไปในกายอย่างญาติโยมเดินจงกรม ก่อนที่จะยกส้นเท้าขึ้นมาสติก็มาดูอาการเหยียบก่อนพอยกส้นเท้าฟับขึ้นมา ขณะเหยียบดับไปขณะยกจึงมี พอยกเคลื่อนเท้าไปขณะ ยกดับไปขณะย่างจึงมี พอหย่อนเท้าลงเหยียบขณะย่างดับไปขณะเหยียบจึงมีเป็นคนละขณะกัน ถ้าเราจะบริกรรมว่าเวลาสติเราจะไปก้าวเท้าขวานะสติต้องไปก่อนนะญาติโยมนะขวาเนี่ยยกส้นขึ้น ย่างเคลื่อนเท้าไปช้าๆหนอแตะพื้นพอดีนะ อ้าวขาขวาเหยียบนิ่งก่อน สติน้อมมาเท้าซ้าย ซ้ายยกส้นขึ้น ถามว่ามันเป็นวิปัสสนาตรงไหนตัวตัวสติตัวระลึกเนี่ยญาติโยม วิปัสสนาคือตัวปัญญาก่อนที่จะยกสติไปรู้เท้าซ้ายที่เหยียบอยู่กับพื้น เหยียบนี้เป็นปัจจุบัน พอสติน้อมไปในการยกว่าซ้ายยกส้นฟับขึ้นมา ขณะเหยียบเป็นอะไรเป็นอดีตขณะยกจึงเป็นปัจจุบันเพราะฉะนั้นเหยียบกับยกทำพร้อมกันได้ไหมไม่ได้ บอกว่าซ้ายยกส้นขึ้นไอ้ตัวระลึกถึงอาการของการยกส้นเท้าขึ้นมานี่คือตัวสติ ตัวรู้รู้ว่าขณะเหยียบ ผ่านไปขณะยกปรากฏเกิดขึ้นขณะเหยียบเป็นอดีตดับไปแล้ว ความรู้ที่เข้าไปรู้นี่เองรูปังอนิจจังท่านว่า ตัวสติเนี่ยไปเห็นรูปเหยียบนะปรากฏโดยความไม่เที่ยงมันดับไปขณะยกจึงมี พอก่อนที่จะย่างเท้าไปพอยกแล้วย่างพอเคลื่อนเท้าไปช้าๆขณะยก ดับไปคำว่าดับนี่เป็นอดีตขณะย่างเป็นปัจจุบัน ไอ้ตัวสติระลึกรู้เนี่ยมันมันมีความไม่หลงลืมเป็นกิจแต่ความรู้ที่เข้าไปรู้ว่าขณะยกกับขณะย่างมันปรากฏพร้อมกันไม่ได้เป็นคนละขณะ ตัวสันตติความสืบต่อระหว่างขณะเหยียบกับขณะยกเป็นคนละขณะ เวลาย่างขณะยกกับขณะย่างก็เป็นคนละขณะกัน เมื่อเป็นคนละขณะก็แสดงว่าสันตติความสืบต่อมันขาดตอน ขาดตอนระหว่างขณะเก่ากับ ขณะใหม่ ปัญญาที่ไปตามดูรู้เห็นตามความเป็นจริงนี่เขาเรียกว่าเจริญวิปัสสนา ตัวสติมันช่วยอุปการะทำให้เกิดปัญญาปัญญาไปเห็นรูปเดินปรากฏโดยความไม่เที่ยง พอซ้ายยกส้นขึ้น ย่างเคลื่อนเท้าไปช้าๆหนอแตะพื้นพอดี ขาซ้ายเหยียบนิ่ง อยู่กับพื้นก่อน สติมาเท้าขวาพอขวาเนี่ยยกส้นขึ้น วิปัสสนามันไม่ใช่ซ้ายไม่ใช่ซ้ายไม่ใช่ขวา วิปัสสนาหมายเอาตัวปัญญาที่มันไปรู้ต่างหาก พอสติน้อมไปเท้าขวาสติระลึกก่อนพอยกส้นเท้าฟับขึ้นนะรูปังอนิจจังนะ ขณะเหยียบดับไป เป็นอดีตขณะยกเป็น ปัจจุบัน ขวายกส้นขึ้นย่างเคลื่อนเท้าไปช้าๆหนอแตะพื้นพอดี เนี่ยผู้ใหม่เดินจงกรมสติดีนะสติดี ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะเดินไปแล้วก็เดินกลับขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ อันนี้มันเป็นคำบริกรรมนะจะหนอหรือไม่หนอนะมันไม่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์หรอก แต่ขอให้เราเข้าใจว่าเหมือนไม้นั่งร้านนะญาติโยม ถามว่านั่งร้านจะเอาไม้ยูคาไม้ไผ่หรือเอาเหล็กดีมันดีทั้งนั้นเพราะว่านั่งร้านมันไม่ใช่ตัวบ้านตัวตึก แต่มันเป็นอุปกรณ์ที่จะทำตึกทำบ้าน แต่นั่งถ้าไม่มีนั่งร้านตึกบ้านมันก็ไม่เกิด คำว่าปรมัตถธรรมความจริงจะปรากฏเกิดขึ้นต้องมีบัญญัติธรรมก่อนท่านว่าอาศัยบัญญัติธรรมอาศัยบัญญัติเป็นเบื้องต้น แล้ววิปัสสนาเป็นเบื้องปลายเหมือนเราฝึกอ่านหนังสือเนี่ยญาติโยม ก อากาว่างั้นกอไก่สระอาอ่านว่ากอากาเนี่ยคนอ่านหนังสือออกนะ ฝึกจนชินฝึกเขียน กอากา แต่พอเขียนไปนานๆหัดอ่านและจำได้กอไก่สระอาอ่านว่ากานี่คนอ่านหนังสือออก คนอ่านหนังสือออกไม่ใช่อ่านหนังสือเป็นพอเห็นกอไก่สระอาเขาอ่านว่ากาเขาคิดแค่นั้นนี่ติดอยู่เฉพาะกออากา แต่คนอ่านหนังสือเป็นกออากาเห็นกอไก่สระอามันเห็นตัวดำๆจับอยู่บนต้นไม้นู้นนั่น มันเข้าสู่สภาวะของเนื้อความนี่เขาเรียกว่าเข้าถึงสภาวะ การปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันไม่ได้ติดอยู่แค่บัญญัติแค่นี้ คำบริกรรมนะมันถ้าในคัมภีร์วิสุทธิมรรคท่านใช้คำนวณว่าวะจะสาว่าให้คล่องปาก เมื่อว่าให้คล่องปากแล้วมนัสสาทำไว้ในใจก็เรียกโยนิโสมนสิการ แล้วก็ทำไว้ในใจไม่ต้องพูด แต่ถ้ามันเข้าถึงความชำนิชำนาญแล้วมันจะเป็นไปของมันเองขวาย่างหนอซ้ายย่างหนออันนี้พูดให้ฟัง แต่เวลาเราปฏิบัติเราก็อย่าไปพูดออกปากก็แล้วกันว่าทำความเข้าใจถูกไว้ในใจกำหนดในใจนะ เวลาเดินไปเดินกลับรูปเป็นทุกข์สติรู้รูปนะเนี่ยตัวสติสำคัญมันเป็นโสภณสาธารณเจตสิก มีความไม่หลงลืมเป็นกิจว่าเดินน่ะไม่ใช่เราเดินที่เดินคือกายเดิน เดินนานๆเป็นทุกข์ทำความเข้าใจถูกว่าที่เป็นทุกข์คือรูปทุกข์ไม่ใช่เราทุกข์ ปัญญาที่มาตามดูรู้เห็นตามความเป็นจริงเนี่ยเขาเรียกว่าเจริญสติ เจริญสติมันเป็นปัจจัยทำให้เกิดปัญญาสติมาปัญญาเกิด แต่ถ้าเราเข้าใจสภาพความจริงของรูปธรรมสภาพความจริงของนามธรรมแล้ว ตัวสตินี้จะมีความไม่หลงลืมเป็นจิต เป็นอาการปรากฏเป็นเหตุใกล้ของปัญญาด้วยนะตัวสติเนี่ย ท่านเรียกว่าพหูปการะธรรมแปลว่าธรรมมีอุปการะมาก เวลาเจริญสติเวลาจิตคิดพอใจฟับทานอาหารถูกปลายลิ้นถูกพอใจ ถ้าเราไม่ได้เจริญสติมันเป็นเราโอ้ยอร่อยจริงๆวันนี้เด็ดเลย แต่พอสติมาปัญญาเกิดรสปรากฏ พอใจเห็นความพอใจโอ้โลภะเกิดนี่โลภะเกิดไม่ใช่เรา เวลาทานอาหารพออาหารถูกปากแตะปลายลิ้น ไม่พอใจรสที่เราต้องการมันไม่เป็นอย่างนี้ไม่พอใจโกรธเนี่ย ความโกรธอ๋อนี่เป็นนามธรรม ไม่ใช่เราความโกรธเนี่ยมันเป็นโทสะมันเป็นนามธรรม เวลาเกิดความพอใจ ว่าเราพอใจนี่นี่ไปยึดนามว่าเป็นเรานี่เป็นโมหะแล้วไปยึดจิตว่าเป็นเรานี่ความหลงความหลงในภาษาบาลีท่านเรียกว่าอวิชชา อวิชชามันเกิดขึ้นเพราะเราไม่รู้ ความไม่รู้ก็คือความหลงลืมก็คือตรงกันข้ามกับตัวสติ แต่ถ้าสติเกิดแล้วมันจะไม่หลงลืม ว่าที่เราพอใจมันเป็นนามธรรมเท่านั้นไม่ใช่เรา เวลาไม่ชอบใจก็ไม่ใช่เรามันเป็นโทสะมันเป็นนามธรรม จิตใจเขาเรียกว่านามนะญาติโยมนะ นามคือจิตใจความโลภความพอใจเป็นนามความโกรธความไม่พอใจเป็นนาม ความหลงกายว่าเป็นเราหลงจิตว่าเป็นเราเนี่ยเป็นนาม ความระลึกได้ความรู้ก็เป็นนาม นามคือความน้อมไปเนี่ยคัมภีร์วิสุทธิมรรคท่านแสดงว่านะมะนะลักขณังมีสภาวะที่น้อมไปหาอารมณ์นั่นเรียกว่านาม ส่วนกายเรียกว่ารูปนะร่างกายนี่ญาติโยมตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้าเขาเรียกว่ารูปไม่ใช่ตัวเราของเรา ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายรายการอภิธรรมนำสุขมองดูเวลาหมดอีกแล้วญาติโยมเอาไว้ติดตามในตอนต่อไปนะ พูดถึงเรื่องสติสติก็เอาไว้พูดหลายตอนอยู่ วันนี้รายการอภิธรรมนำสุขหมดเวลาแล้วญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพผู้บรรยายต้องจากลาสาธุชนไปด้วยคำว่า อภิธรรมนำสุขลาทุกท่าน ขอผู้ฟังทางบ้านสุขหรรษาพูดทำคิดด้วยธรรมพระสัมมา ใช้เมตตาขันติธรรมสุขจำเริญ ขอความผาสุกความสวัสดีความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนผู้สดับรับฟังและผู้สนับสนุนรายการโดยทั่วถึงกันจงทุกท่านขอเจริญพร